สวัสดีครับผมน้าเด่นChannel นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาทำการนะครับจับเวลาดูนะครับก็คือว่าวันนี้เราจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับแล้วบ้านของน้าเด่นเนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการนะครับก็จะมาลองดูว่าเราจะไปถึงเชียงใหม่นะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับใน GPS บอกว่า แปด ชั่วโมงครึ่งนะครับและเราก็จะทำการขับแบบปกตินะครับสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็แวะ สามสี่ ปั๊มนะครับกินข้าวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าเราจะขับทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยกี่ชั่วโมงถึงเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยครับ ตอนนี้เราขับมา สาม ชั่วโมงกว่านะครับสามชั่วโมงกับ สี่สิบห้า นาทีนะแวะปั๊มเติมน้ำมันกินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรกันประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะครับแล้วจะไปดูตอนหลังนะครับว่าเราขับกันมาตอนล้อหมุนเนี่ยเจ็ดโมงเราไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ยกี่โมงก็เหยียบมามี หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ นะครับช่วงที่มันเหยียบได้แล้วก็มีรถติดบางช่วงนะก็เดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่าถึงกี่โมงเราใช้เวลาทั้งสิ้นกี่โมงนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ตากแล้วนะครับ ใช้เวลานะครับไปทั้งสิ้นนะก็ประมาณกี่ชั่วโมงวะตั้งแต่เจ็ดโมงอะเนาะช่างมันช่างมันเดี๋ยวผมเอาลงให้ดูในในในคลิปแล้วกันนะว่า
หกชั่วโมงละ
ต้องเลี้ยวซ้ายแยกหน้านะ
เราขับ ไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้เราถึงตากแล้ว
เลี้ยวซ้ายแยกหน้า เลี้ยวซ้ายแยกหน้า
เลี้ยวซ้ายลำกำลังตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้ายลำปาง
อ่าเราเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายลำปาง
เข้าลำปาง
ไปลำปางอ่าถูกต้องอ่าเดี๋ยวจะไปสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าถึงเชียงใหม่เนี่ยเราใช้เวลาทั้งสิ้นกี่ชั่วโมง นะทั้งกินข้าวเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรา เก็บบรรยากาศให้ดูนะแล้วก็ไปสรุปกันตอนท้ายคลิปครับ ครับผมตอนนี้แล้วครับแล้วก็มาถึงเชียงใหม่กันเรียบแล้วเรียบร้อยเราก็มาถึง <laughs> สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงชัยเมียงเชียงใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราออกจากบ้านเจ็ดโมงใช่ไหมเรามาถึงที่เชียงใหม่สี่โมงครึ่งลองนับไปนะกี่ชั่วโมงอ่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ เก้าชั่วโมงครึ่งทั้งหมดเก้าชั่วโมงครึ่งแวะกินข้าวหนึ่งครั้งแล้วก็แวะเข้าน้ำเติมน้ำมันหนึ่งครั้งนะครับแวะสองครั้งก็ใช้เวลาไปทั้งหมดเก้าชั่วโมงครึ่งนะครับมาถึงเชียงใหม่ก็ขับแบบยาวเลยนะแล้วก็วันนี้รถไม่ติดมากนะครับเป็นช่วงเทศกาลเชียงใหม่นะก็สรุปว่านะครับทำไปทั้งหมดเก้าชั่วโมงครึ่งนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากง่วงมากๆนะครับแต่ขออนุญาตเก็บของแล้วไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ